ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ห้าร้อยห้าสิบหกตอนที่วังหลินเนี่ยเห็นเขตอาคมนั้นเปิดใช้งาน เขาก็สะบัดมือทำให้กระบี่โลหิตนั้น พุ่งออกไปตวัดไปข้างหน้าฟองอากาศก็พังทลาย และตัวเขาก้าวเดินออกมา เขารู้อยู่แล้วว่าหมอกสีแดงนี้มีปัญหาแน่ แม้หลิงตงจะให้เขาเข้าไปก่อนแต่เขาก็กลบเกลื่อนท่าทีอันตรายแล้วซุ่มโจมตีได้ เขาพุ่งเข้าไปยังทางผ่านทันที ข้างในทางผ่านนั้นหลินตงกากโลหิตและรีบถอยออกมาก่อนจะส่งกระบี่โลหิตพุ่งไปข้างหน้าหลิงตงเนี่ยสะบัดมือไม่คิดว่ากระบี่โลหิตจะทรงพลังแบบนี้ มันแทงทะลุมือของเขาไป ถึงขนาดเกิดเสียงบางอย่าง และเขาเองก็อดไม่ได้จะหยุดไปจังหวะหนึ่ง วังหลินไม่ลังเลเพราะเขารู้ว่าคนผู้นี้อยู่ในขั้นครึ่งก้าวสู่ขั้นที่สาม หากเขาสังหารก็ต้องเด็ดเดี่ยว หลังกระบี่เนี่ยพุ่งไปแล้วอัคระในดวงตาสายฟ้านั้นก็เริ่มหมุนแล้วพุ่งออกไปหาหลิงตง แก่นสายฟ้า ตัวหลิงตงนั้นเจ็บหนักจากเขตอาคมอยู่แล้ว จากนั้นก็ถูกกระบี่โลหิตทำลายซ้ำ พอเขาเห็นอัคระสายฟ้าเขาตกใจหนักกว่าเดิม เพราะอัคระสายฟ้าเข้าประชิดตัวเร็วมากหลิงตงถึงกับหน้าซีด เขาสะบัดมือเพลิงนรการก็ปรากฏออกมากลายเป็นรูปปั้นยักษ์ อัคระสายฟ้าก็โจมตีใส่รูปปั้นนั้น รูปปั้นสีดำสนิทก็อ้าแขน พลังสายฟ้าก็ระเบิดทำให้รูปปั้นเกิดรอยแตกร้าวก่อนจะพังทลายลง อัคระสายฟ้ากระเด็นกลับไปในดวงตาวังหลินหลิงตงเองก็กากโลหิต เขากำลังพุ่งออกไปยังสายหมอกนั้น แต่กลับเจอเสียงคำรามราวกับมีบางอย่างกำลังพุ่งออกมาด้านส่วนลึกของทางผ่านมีอสูรสีแดงคล้ายกิเลนกำลังพุ่งออกมา จิตวิญญาณเต๋าเพลิงระดับสี่ความคิดเขาเริ่มสั่นไหว และไม่คิดอะไรมากเบื้องหน้าเขาคือวังหลินด้านหลังก็คือจิตวิญญาณเต่าระดับสี่ที่กำลังบ้าคลั่ง เขาไม่เวลาพอจะหลอมจิตวิญญาณเต่าแน่ มันคือจิตวิญญาณระดับสี่ สิ่งสำคัญไปกว่านั้นเขตอาคมกำลังเผยท่าทีว่าจะตื่นจากการหยุดชะงัก หากเขาไม่สามารถออกไปได้ในเวลาที่สั้นสุดเขาจะถูกขังไว้ข้างในและคงตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย เขาตกอยู่ในกับดักของวังหลินและมีเขตอาคมประหลาดเข้าไปในจิตวิญญาณเขา ทีแรกเขาระงับมันไว้ แต่กระบี่โลหิตนั้นทำให้มันคายออกมา จากนั้นแก่นสายฟ้า ทำให้การระงับต้องพังทลาย และเขตอาคมก็ระเบิดในร่างหลิงตงไม่ได้ไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์ความเป็นความตายแบบนี้มาหลายหมื่นปีแล้ว เขาไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้ต้องมาจบชีวิตในมือเด็กรุ่นหลังถึงแม้จะเป็นแบบนั้นเขาเองก็อีกครึ่งก้าวจะเข้าสู่ขั้นที่สามได้ แม้เจออันตรายที่คาดไม่คิดเขาเลิกคิดเรื่องจิตวิญญาณเต่าแล้วพุ่งหาวังหลินเจ้าคิดว่าสามารถขังข้าได้จริงๆหรือเมื่อข้าออกไปได้ข้าจะหลอมวิญญาณเจ้าซะความเร็วเขานั้นอีกนิดเดียวเกือบจะออกจากสายหมอกได้แล้วแต่วังหลินไม่ปล่อยเขาไปแน่ หลังใช้อักขระสายฟ้าเปลวเพลิงเก้าสีในดวงตาก็คำราม เปลวเพลิงนั้นปรากฏเป็นพายุเพลิงโจมตีหลิงตงมีแก่นแท้เพลิงด้วยบัดซบเจ้าเป็นใครกันแน่หลิงตงใช้ฝ่ามือสร้างผนึกและกระอักพลังดั้งเดิมออกมา จากนั้นว่าพาดภูเขาและทะเล ภาพนั้นมีทะเลไร้ขอบเขต เปลวเพลิงก็ปะทะกับภาพวาดหลิงตงก็คำรามคลื่นยักษ์มหาสมุทรในภาพวาดก็พังคูอย่างบ้าคลั่ง ก่อกำเนิดเป็นคลื่นมหึมาพุ่งเข้าหาพายุเพลิงเก้าสีนั้น ควันสีขาวเองก็พวยพุ่งออกมา พายุเพลิงเก้าสีก็พังทลาย เปลวเพลิงเก้าสีถูกดันกลับไป ทั่วทั้งมหาสมุทรแห้งเหือด ทิ้งไว้แต่เพียงภูเขา วังหลินนั้นกากเลือดและถอยกลับไปแต่เขายังไม่ยอมแพ้เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เขาไม่สามารถปล่อยคนผู้นี้ออกไปได้ เขากำลังจะฆ่าเซียนอีกครึ่งก้าวสู่ขั้นที่สามได้ จิตวิญญาณภูเขาหลิงตงห่างจากทางออกเพียงสามสิบฟุตเขาไม่สนใจจิตวิญญาณเต๋าเพลิงแล้วเขาสะบัดมือ ภูเขาก็พุ่งหาวังหลินถอยไปซะ วังหลินนั้นตาซ้ายเต็มไปด้วยเปลวเพลิงเผาไหม้และมีสายฟ้าอยู่ในตาขวา พวกมันพุ่งออกมาก่อเกิดเป็นสายฟ้าเผาไหม้บริเวณกลางหน้าผาก พุ่งเข้าใส่ภูเขาราวกับดาวตก พลังแห่งสายฟ้าสวรรค์สายฟ้าทั้งหมดจงรวบรวม พลังแห่งเพลิงสวรรค์เพลิงทั้งหมดจงรวบรวม แก่นแท้เพลิงและสายฟ้าประสานกันทำลายวิชาทั้งหมดเมื่ออุกกาบาตสายฟ้าและเปลวเพลิงพุ่งเข้าใส่ภูเขา เสียงดังสนั่นหวั่นไหวจากนั้นเกิดเป็นพลังไร้ขอบเขตดูเหมือนฉีกกระชากโลกใบนี้ให้ขาดวิ่น ภูเขาก็แตกสลายหลิงตงเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อเขาถูกพลังนี้ขัดขวาง วังหลินไม่ได้ล่าถอยแต่ฝืนบังคับให้เขาอยู่ที่นี่ จากนั้น วังหลินก็ยกแขนขวาขึ้น ชี้ใส่หลิงตงที่อยู่ในสายหมอกนั้นเพลิงไร้ลักเผาไหม้ เพลิงไร้ลักขุดขึ้นมาข้างในร่างหลิงตงเปลวเพลิงโผล่ออกมารวดเร็วเกินไปจนเขาไม่ทันได้เตรียมตัวแล้วมันก็เริ่มเผาไหม้หลิงตงเนี่ยถึงกับกรีดร้องโหยหวนพร้อมกับเปลวเพลิงเต็มไปทั่วร่างเขากากโลหิตแต่มันก็ระเหยเร็วมากความเจ็บปวดเริ่มขุดจากร่างแล้วเขตอาคมในวิญญาณเขาระเบิดอีกครั้งอาการบาดเจ็บก็ย่ำแย่ เซียนเพลิงไร้ลักเซียนเพลิงไร้ลักบัดซบ เขายืนทนกับความเจ็บปวดจากการเผาไหม้ และดิ้นรนพยายามจะเดินต่อไป เขาอยู่ห่างจากทางออกเพียงไม่ถึงยี่สิบฟุต ขณะที่กำลังจะก้าวสองฝ่ามือก็ฉีกกระชากเบื้องหน้านั้น เปิดดินแดนหลิงตงสุดยอดมารข้าขอให้ตัวเองเป็นเพลิงนรการเพื่ออัญเชิญเทพมารแห่งเผ่าหลิงตง พริบตานั้นปรากฏรอยแยกขนาดยักษ์ พลังมารปรากฏ วังหลินนำใบไม้โบราณออกมากำลังผนึกมัน แต่ใบไม้ใบที่สองกับขุดออกมาจากฝ่ามือหลิงตง สองใบไม้ปะทะกัน เมื่อไม่มีใบไม้ จึงมีรูปปั้นสีดำขนาดยักษ์โผล่มาจากรอยแยก รูปปั้นเหมือนกับหลิงตงอัญเชิญก่อนหน้าเพียงแต่สมจริงมากกว่ามันอ้าแขนและเริ่มสั่น แขนที่อ้านั้นก็ตกลงมาพร้อมพลังทำลายล้างที่โจมตีหวังหลินพลังทำลายล้างนี้ทำให้หวังหลินรู้สึกถึงอันตราย รู้สึกราวกับร่างเทพโบราณของตนกำลังถูกฉีกกระชาก หวังหลินยกแขนขึ้นถุงมือเทพโบราณก็ปรากฏพรโบราณพริบตาเดียวมีเงาเทพโบราณขนาดยักษ์ปรากฏเบื้องหน้าร่างนั้นเต็มไปด้วยรอยแผลมันขัดขวางการโจมตีด้วยการใช้แผ่นหลังส่วนแขนสองข้างก็โอบอุ้มหวังหลินพลังทำลายล้างตีเข้าใส่ร่างเงาเทพโบราณเทพโบราณกับนิ่งเฉยไม่เคลื่อนไหวและหันตัวกลับมาก่อนต่อยออกไป กำปั้นนั้นเหมือนอุกกาบาตแม้เป็นครั้งที่สองที่หวังหลินใช้มันแต่ความอ่อนโยนและความอบอุ่นยังทำให้เขาสั่นไหวอยู่ดี กำปั้นโจมตีใส่รูปปั้นนั้นทำให้มันแตกสลายเศษรูปปั้นกระเด็นออกไป พลังจากกำปั้นนั้นตกใส่หลินตงที่กำลังก้าวออกไปจากสายหมอกนั้นหลิงตงถึงกับกากโลหิตอีกหลายรอบก่อนจะกระเด็นกลับเข้าไปในสายหมอกก่อนเทพโบราณจะหายไปหวังหลินรู้ว่าหลิงตงบาดเจ็บถึงระดับหนึ่ง จึงไม่ลังเลอีกแล้วแขนซ้ายสร้างผนึกและยื่นออกไป หินหยกสามชิ้นที่หยุดยั้งสายหมอกนั้นก็ถูกหวังหลินดึงออกมา เมื่อหินหยกลอยออกมาหมอกสีแดงจึงฟื้นฟูเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว หลุมทางออกกำลังสมานตัว ไม่นะหลิงตงเนี่ยพุ่งออกไปอีกครั้งพร้อมกับจิตวิญญาณเต่าระดับสี่เข้าประชิดนั้น วังหลินนั้นก็ยกแขนขึ้นชี้ใส่หลิงตงที่ถูกหมอกกลืนกินไปครึ่งตัว หยุดวิชายับยั้งต้องใช้ในช่วงวินาทีสำคัญไม่สามารถใช้ได้เร็วเกินไป ไม่เช่นนั้นเป้าหมายจะระมัดระวังเอาไว้ต้องใช้สำเร็จในครั้งเดียว เช่นนั้นแล้วมันจึงถือเป็นกระบวนท่าสังหารที่ไม่คาดคิด วิชายับยั้งอยู่กับวังหลินมามากกว่าพันปี และใช้ในทุกเวลาสำคัญหลิงตงบาดเจ็บสาหัสและอยู่ป่าเขียวแห่งความตาย ตอนนี้ร่างเขาก็เริ่มสั่น พร้อมกับหมอกสีแดงร้องคำรามซ่อมแซมช่องโหว่ มันกลืนกินหลิงตงเข้าไปในเวลาเดียวกันการใช้พลังเพียงเล็กน้อยเพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีสุดนั้นคือหลักการการต่อสู้ของหวังหลิน หากเขาเอาหินหยกมาก่อนหลิงตงจะบาดเจ็บมากกว่านี้หลิงตงอาจเป็นอิสระได้ วิชายับยั้งเช่นเดียวกัน เขาจึงต่อสู้และทำให้หลิงตงบาดเจ็บถึงขีดจำกัด ในช่วงเวลาสำคัญเขาจึงเอาหินหยกมาและใช้วิชายับยั้งในตอนสุดท้าย ตัวเขารีบสร้างผนึกในเขตอาคม และให้มันตกลงไปในหมอกนั้นเสียงคำรามดังออกมาจากสายหมอกก่อนค่อยๆเงียบลงข้าไม่กลัวเขตอาคมแต่จิตวิญญาณเต่าที่ถูกผนึกข้างในต้องแข็งแกร่งแน่นอน ข้าจะต่อสู้กับมัน และมันจะเป็นประโยชน์ต่อข้าในอนาคต นี่คือทั้งหมดของแผนเขา หากหลิงตงไม่บาดเจ็บสาหัส จิตวิญญาณเต๋าอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา และคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่มันจะได้รับความเสียหาย อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ช่างเหมาะสมสำหรับแผนการของวังหลินยิ่งนัก สายฟ้าในตาขวาของวังหลิน ล่องลอยออกมาพร้อมกับอักขระสายฟ้า มันลอยอยู่เหนือหมอกสีแดง ประกายสายฟ้าก็ตกลงไปก่อเกิดเป็นตาข่าย เปลวเพลิงพรั่งพรูออกมาจากตาซ้าย ก่อเกิดเป็นทะเลเพลิงเผาไหม้หมอกสีแดง มันสมานกับสายฟ้าและเข้าปิดล้อม หลังเสร็จสิ้นทั้งสองนี้ วังหลินชี้ใส่กลางหน้าผาก ดวงดาวเทพโบราณก็หมุน เตาหลอมจักรพรรดิปรากฏขึ้นมา ล้อมรอบสายหมอกเอาไว้ วังหลินใช้ฝ่ามือสร้างผนึก ส่งเขตอาคมออกไป จากนั้นเตาหลอมจักรพรรดิเริ่มทำการหลอม วังหลินมองสายหมอกด้วยแววตาส่องสว่าง เตาหลอมจักรพรรดิคืออาวุธเทพโบราณสายเลือดราชวงศ์ นอกจากมันจะมีพลังป้องกันอันแข็งแกร่งแล้ว มันยังใช้หลอมได้ด้วย ไม่เฉพาะแค่หลอมเม็ดยาหรือสมบัติเท่านั้น ยังหลอมธาตุโบราณได้ เขาไม่มองหมอกแล้วแต่เดินเข้าไปหาใบไม้สองใบที่ผนึกกันเอง สองใบไม้ก็ลอยเข้ามา ไม่คิดว่าหลิงตงจะมีใบไม้โบราณด้วย ไม่รู้ว่าเขาไปได้มันมาจากไหน วังหลินก็แยกใบไม้สองใบออกมา ถืออันที่เคยเป็นของหลิงตง และกวาดสัมผัสวิญญาณเข้าไป พร้อมกับพลังเทพโบราณเพื่อปัดเป่าสัมผัสวิญญาณข้างในออกไป นอกจากนี้มันคือสมบัติของเผ่าบัญชาโบราณ คนภายนอกไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างแท้จริง หลังจากทิ้งกลิ่นอายเทพโบราณไว้แล้ว เขาก็เก็บทั้งสองนั้น สมบัตินี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ในเวลาสำคัญมันเทียบได้กับวิชาหยุดยั้ง ตัวเขากวาดสายตาออกไปมองเห็นหินสีแดงเข้ม สองพันฟุต พริบตาเดียวเขาก็ปรากฏบนนั้น ก่อนหน้าหลิงตงบอกว่าแท่นระดับสอง เขาต้องหมายถึงมันแน่ เพียงแต่ข้าไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง ชั่วครู่ต่อมาหวังหลินก็เห็นเบาะแสบางอย่าง พื้นผิวแท่นหินมีเส้นหลายเส้นที่อยู่ใต้โลหิตสีแดงเข้ม หวังหลินมองออกเพียงแค่ชำเลืองสายตาเขา พวกมันคือตัวเลขที่ปรากฏขึ้นกลางหน้าผากของเราเซียน ตอนที่ต่อสู้กับบนแท่น แม้จะมีคนตายตัวเลขก็ไม่หายไป แต่กลับเปลี่ยนกลายเป็นอักขระและลอยอยู่บนแท่น ตอนที่เห็นครั้งแรกเขาไม่รู้ความลับ แต่ตอนนี้พอตรวจสอบอย่างละเอียดจึงเข้าใจ อักขระตัวเลขเหล่านั้นสามารถทำให้แก่นหินพัฒนาขึ้นได้ ตัวเขามองลงไปมีอักขระจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเก้า บนแท่นนั้น ที่นี่มีเซียนตายไปมากกว่าสิบคน แม้พวกเขาจะตายไปแล้ว แต่ตัวเลขของแต่ละคนกลับลอยอยู่ตรงนี้ แม้กระทั่งพายุแดงก็ไม่อาจทำลายอักขระได้ นับตั้งแต่หลิงตงและผู้รอบรู้วัยกลางคนให้ความสนใจสมบัติชิ้นนี้ พวกเขากลับไม่มีเวลาเก็บรวบรวมอักขระ วังหลินก็สะบัดมืออักขระเวทเหล่านั้นก็ลอยเข้าหาเขา จากนั้นก็วางบนแท่นหินด้านล่างตัวเองอักขระเวทก็ปรากฏบนแท่นในไม่นานก็ประสานเข้าด้วยกัน พออักขระตัวที่สิบเอ็ดประสานเข้าไปแท่นก็เริ่มสั่น ฝุ่นผงมากมายก็โผล่ออกมาจากทุกทิศทางประสานเข้ากับแท่นหิน แท่นหินดูเหมือนจะกลายเป็นวงกลมเต็มวง ฝุ่นผงแทงทะลุเข้าไป จากนั้นประสานกับแท่นมากมายแท่นหินค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นจาก สองหมื่นสามพัน ฟุตเป็น สองหมื่นห้าพัน ฟุต แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็น สามหมื่น ฟุตก่อนจะหยุดสีของมันไม่ใช่สีแดงเข้มอีกแล้วแต่เป็นสีม่วง มันเหมือนแผ่นดินเล็กๆมากกว่าสิ่งที่วังหลินประหลาดใจไม่ใช่การเติบโตของแท่นแต่กลับเป็นวิธีการได้รับพลังชีวิต เมื่อมันกลายเป็นแท่นขนาด สามหมื่น ฟุต กลิ่นอายได้เข้าสู่วังหลินผ่านฝ่าเท้า ความทรงจำผุดขึ้นในใจ และก่อนจะตอบสนองได้มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาไปแล้ว วังหลินก็หลับตาภาพแผนที่ปรากฏเบื้องหน้าแผนที่แห่งนี้ขนาดใหญ่มากแต่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยหมอกสีดำ มีเพียงสถานที่สามแห่งที่ไม่ถูกหมอกสีดำปกคลุม สถานที่ทั้งสามคิดเป็นสามในสิบส่วนของแผนที่หลังจากมองดูอย่างละเอียดวังหลินจึงพบว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนที่นี่ถูกเรียกกันว่าดินแดนแห่งเพลิงอยู่ในสามพื้นที่ถูกเปิดในแผนที่ เขายังเห็นเส้นทางที่จะนำไปสู่ส่วนลึกของสุสานโบราณด้วย ตัวเขาเริ่มสั่นเทา หลังจากนั้นก็ลืมตาขึ้นและตกตะลึง ตอนนี้รอยแยกนับไม่ถ้วนยังคงอยู่ในดินแดนแห่งนี้ รอยแยกเหล่านี้เสมือนบาดแผลที่ทั้งเปิดและปิด ช่างน่าประหลาดจริงๆเขาก้าวเท้าออกไปจากแท่นหินขณะออกมารอยแยกที่เขาเห็นกลับหายไปพวกมันถูกลบออกไปจากทัศนวิสัย เมื่อกลับมายังแท่นหิน รอยแยกเหล่านั้นปรากฏขึ้นในดวงตาเขาอีกครั้งแท่นหินนี้ประหลาดมากตัวเขาคิดแต่ไม่อาจคิดถึงเหตุผลได้เขาคาดเดาว่าในสุสานบัญชาโบราณแห่งนี้เหล่าแท่นหินคือทุกสิ่งทุกอย่าง แท่นหินควรต้องบรรลุระดับสาม หากข้าสามารถยกระดับมันได้ บางที อาจไม่เพียงแค่เผยแผนที่ออกมา แต่ยังได้รับความสามารถอื่น คู่ต่อมาสายตาจึงมองไปยังเตาหลอมจักรพรรดิสายฟ้าและเปลวเพลิงสลับไปมาอยู่ในเตาหลอมพร้อมกับสายหมอกถูกหลอมอยู่ด้วย สายหมอกนี้หดลงจากขนาดหมื่นฟุตไปถึง แปดพัน ฟุตและยังคงหดตัวลงเรื่อยๆวังหลินนั่งลงนอกเตาหลอมจักรพรรดิฝ่ามือสร้างผนึกส่งเขตอาคมทะลุผ่านเตาหลอมเข้าไปใส่หมอกสีแดงนั้นนอกจากเขตอาคมวิญญาณโบราณที่เหลือวังหลินล้วนเชี่ยวชาญ ขณะเขาทำให้เขตอาคมในหมอกสีแดงอ่อนแอลงเรื่อยๆ หมอกสีแดงจึงสลายไปทีละชั้นและผ่านไปสิบห้านาทีเหลือหมอกสีแดงเพียง หนึ่งพัน ฟุต และเคยเห็นแท่นหินที่เทพโบราณกำลังแบกเอาไว้ ตัวเขาสะบัดมือส่งหินหยกสามชิ้นของผู้รอบรู้เข้าไป พวกมันตรงเข้าไปยังเตาหลอมเข้าสู่สายหมอกเพื่อทำให้มันหยุดการเคลื่อนไหว หลังจากนั้นเขาก็ยืนขึ้นทันที แขนขวานั้นต้านกับเตาหลอมส่งพลังเทพโบราณเข้าไป เหล่าดวงวิญญาณมากมายพุ่งออกมาก่อเกิดเป็นฝ่ามือยักษ์ สองฝ่ามือพุ่งเข้าใส่สายหมอกนั้นฉีกกระชากพวกมัน สายหมอกถูกฉีกเปิดออกและเผยความจริงข้างใน แต่ก่อนเขาจะมองได้ชัดกว่านี้เสียงคำรามสะเทือนสวรรค์ก็ดังกึกก้องและพุ่งออกมา ดูเหมือนมันสามารถตรวจจับวังหลินได้และพุ่งเข้าหาทิศทางของวังหลิน วังหลินก็มองจิตวิญญาณเต่ารูปร่างคล้ายกิเลนนั้น มันกระแทกใส่เตาหลอม และกระเด็นกลับไปร่างกายมีแต่รอยแผลและดูสิ้นหวังมาก เห็นชัดว่าการต่อสู้ของมันกับหลิงตงนั้นเป็นเรื่องยากมากอย่างไรก็ตามแววตายังดุร้าย ขณะมันล่าถอยจึงส่งเสียงคำรามต่อเนื่องมาก ด้านข้างมันคือร่างศพที่ชุ่มไปด้วยโลหิตนั่นคือหลิงตงเตาหลอมจักรพรรดิเป็นของวังหลิน จึงไม่ทางที่หลิงตงจะซ่อนตัวได้ วังหลินเห็นว่าหลิงตงไม่ตายแต่วิญญาณดั้งเดิมถูกซ่อนเอาไว้และฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เขาเลยยกแขนขวาขึ้นสร้างผนึกขึ้นมาก่อนชี้ไปที่เตาหลอมจักรพรรดิ ภูตผีก็ปรากฏ นำเอาจิตวิญญาณเตาออกห่างไปทิ้งไว้แต่เพียงหลิงตงที่กำลังนอนอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องแกล้งตายข้าไม่ได้มีแผนจะฆ่าเจ้าข้าอยากได้ธาตุโบราณขั้นที่สาม มากกว่าหลิงตงที่ตายไปแล้วเสียอีกคำพูดวังหลินดังมากดาวเทพโบราณหกดวงก็หมุนพลังเทพโบราณไหลเข้าไปในเตาหลอมเริ่มกระบวนการหลอมธาตุรับใช้อย่างโหดเหี้ยมโอเคเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ